ยังไงก็ต้องแชร์ค่ะก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรผัวยกซดถ้วยขึ้นไปซด อู้แบบอร่อยมากอย่าไปเสือผู้ใดง่ายๆเด้อลองกินเบิ่งก่อนลองไปเฮ็ดกินเบิ่งก่อนถามมันแสบอีหลี โพดโพ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชะนีไม่ได้มาทำสวยชะนีไม่ได้มา DIY เสื้อผ้านะคะแต่วันนี้ชะนีจะมาแชร์สูตรก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่ลองทำแล้วแบบสามียกถ้วยขึ้นไปซด อู้แบบอร่อยมาก
แบบอร่อยมาก
ไม่เอาโซเดียมเยอะ <laughs> เวอร์ไปปะ แบบสามียกถ้วยขึ้นไปซด อู้แบบอร่อยมากก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะแต่ก็ไม่รู้นะคะว่าคำว่าอร่อยมากของหลินนั้นเพื่อนๆจะอร่อยด้วยหรือเปล่าแต่หลินคิดว่ายังไงก็ต้องแชร์ค่ะสูตรนี้มันจะต้องแชร์ออกไปจะต้องให้ทุกคนได้ลองไปทำกินกันดูแล้วดูซิว่าทุกคนจะพูดว่าอร่อยมากเหมือนที่หลินพูดหรือเปล่านะคะสำหรับสูตรอาหารในวันนี้เราก็ไม่ต้องเน้นอะไรเลยค่ะนอกจากผงชูรส บอกเลยดอกว่านะคะว่าการทำอาหารถ้าไม่มีผงชูรสก็ต้องมีรสดี
ก็ต้องมีรสดี
สำหรับอาหารอะไรที่มันมีคุณภาพมีประโยชน์อาหารคลีนอาหารเพื่อสุขภาพที่ไม่มีที่มันจืดๆแล้วก็ไม่ปรุงรสด้วยน้ำตาลน้ำปลาผงชูรสนี่หลิงก็จะไม่ค่อยฟินนะคะซึ่งถ้าใครอยากฟินก็ต้องผงชูรสเท่านั้นค่ะ <laughs> ก็คือ นั่นแหละวันนี้ก็จะมาแชร์สูตรขั้นตอนวิธีการทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะสูตรแซ่บผัวยกซดแซ่บผัวยกซด
แซ่บผัวยกซด
ก็ไม่รู้ว่าอร่อยจริงหรือเปล่าตอนแรกเราก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่แต่หลังจากที่นางกิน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 จนหมดถ้วยแล้วนางซดน้ำเกลี้ยงถ้วยเราก็ช็อกนิดนึงเฮ้ยอันนั้นมันโซเดียมเลยนะมึง
อันนั้นมันโซเดียมเลยนะมึง
ตัวมึงบวมแน่ๆมึงต้องกินน้ำเยอะๆต้องหันไปบอกสามีแบบเฮ้ยกินน้ำเยอะๆนะอะไรอย่างนี้ใช่เพราะว่าอาหารที่รสชาติอร่อยมันก็ต้องแลกมาด้วยโซเดียมที่สูงปี๊ดค่ะ
โซเดียมที่สูงปี๊ด
โซเดียมที่สูงปี๊ดค่ะไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลน้ำปลาผงชูรสว่าในการปรุงรสคุณกินมันเข้าไปขนาดนั้น คุณก็จะ ไม่อ้วนขึ้นมาในทันทีนะคะแต่ว่าคุณจะบวมขึ้นมาในทันใดนะคะการที่เราจะทำอาหารอร่อยนั้นมันไม่ยากเลยค่ะใส่แม่งเยอะๆเยอะทุกอย่างใส่ลงไปเลยเยอะๆเยอะทุกอย่างมันก็จะอร่อยเองนะคะสำหรับหลินไม่ว่าจะเป็นสูตรการทำส้มตำต้มยำ การทำยำทุกอย่างทุกชนิดคือทุกอย่างจะต้องเยอะ ถ้าไม่เยอะไม่แซ่บนะคะสำหรับวันนี้วิธีการขั้นตอนวิธีการทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรผัวยกซดยังพูดถูกอยู่สูตรผัวยกซดเนี่ยทำอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะวันนี้ชะนีอยากแชร์มากทุกคนต้องลองไปทำกินด้วยนะดูให้จบแล้วก็ไปทำกินกันดูนะคะแล้วก็มาแชร์ให้ฟังหน่อยว่าทำแล้ว มันอร่อยเหมือนที่หลินว่าหรือเปล่า อย่าเสือคนง่ายอย่าเสือคนง่ายอย่าเชื่อจนกว่าจะได้ลองอย่าไปเสือผู้ใดง่ายๆเด้อ ลองกินเบิ่งก่อนลองไปเฮ็ดกินเบิ่งก่อนถ้ามันแสบอีหลีก็มาแชร์ให้ฟังถ้ามันบ่แสบก็ฮึบไหวอย่ามาด่ากันเด้ออันนี้ตั้งใจที่จะมาแชร์ให้ฟังจริงๆนะคะคิดว่ามันอร่อยแล้วก็คิดว่าเพื่อนๆจะอร่อยก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรชะนีหลินปัง มีอะไรบ้างทำยังไงบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ ในส่วนของน้ำซุปนะคะนี่หลินก็จะใช้ก็คือผงอันนี้นะคะผงฟ้าไทยอันนี้เลยจะบอกว่าการทำก๋วยเตี๋ยวสุกี้หลินใช้อันนี้นะคะผงฟ้าไทยแล้วก็ อันนี้ก็เป็นรสดีผงปรุงรสสีเขียวอะค่ะซองมันหายไปไหนเราก็ไม่รู้เพราะว่าแม่เขาก็จะนี่ก็คือใส่ลงไปอย่างละ ช้อน หรือตามปริมาณที่เราต้องการแล้วหลินก็จะตัดด้วยน้ำตาลนะคะอันนี้ก็คือหลินปรุงลงไปแล้วเนาะอันนี้หลินมาอุ่นน้ำซุปอันนี้หลินทำไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วจริงๆไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาทำคลิปอะไรหรอกแต่พอรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆเราต้องแชร์แล้วแหละก็คือสรุปให้ก็คือหลินจะใส่ผงปรุงรสฟ้าไทยรสดีสีเขียวแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปแล้วก็ตัดน้ำตาลนะคะในน้ำซุปเพื่อนๆก็ กะปริมาณเอาคือบางทีเราอาจจะทำหม้อใหญ่กว่าที่หลินทำใช่ไหมมันก็จะมาฟิกว่าใส่2ช้อนใส่1ช้อนตามหลินเป๊ะๆเลยไม่ได้อันนี้ก็คือลองชิมดูน้ำมันได้รสชาติที่ อร่อยถูกปากเพื่อนๆหรือยังนะคะก็อย่าให้มันเค็มเกินไปนะ นี่ก็คือน้ำซุปของเรานะคะอันนี้เราก็ มันก็ต้องรสชาติดีมาจากน้ำซุปด้วยนะ เมื่ออุ่นเรียบร้อยแล้วหลินก็จะมาพักไว้ฝั่งนี้ก่อนนะคะเพราะว่าเตาแก๊สที่บ้านมี2หัวก็จริงแต่ว่าวันนี้1หัวคือมันพัง <laughs> ก็เลยทำพร้อมกันไม่ได้นะคะ อ๋อหลินลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะในน้ำซุปหลินก็คือใส่ไก่ลงไปต้มได้เลยเพราะว่าวันนี้เราจะทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำไก่ฉีกนะคะก็คือหลินฉีกไก่ไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะคะหลินก็จะใส่น้ำลงไปเพื่อที่จะต้มเส้นแล้วก็ผัก ก็คือเหมือนสมมติว่าอันนี้เป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวของเราก็จะเป็นน้ำซุปแยกกับน้ำลวกเส้นแยกนะคะอ้าวลืมเปิดแก๊สค่ะ <laughs> ก็คือต้มจนกว่าน้ำจะเดือดน้ำจะร้อนนะคะ เราก็จะใส่เส้นลงไปลวกกับผักนั่นเองนะคะ ก็เอาปริมาณเส้นแบบที่เราต้องการนะ ก็ใส่ผักลงไปลวกด้วย
เราไม่มีที่ตักก๋วยเตี๋ยวเราก็ต้องใช้ตะแกรงที่เรามีอยู่ที่บ้านนี่แหละเนาะนี่ก็คือเราต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะลวกเส้นลวกผัก
จะตักน้ำซุปนะคะ หลังจากที่เราลวกเส้นแล้วก็ตักน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลินก็จะใส่พริกไทยลงไปนิดนึงนะ เพิ่มความเผ็ดแสบ <laughs> นิดนึงนิดนึงนะคะ และนี่ก็คือน้ำต้มยำรสเด็ดที่หลินคิดเองขึ้นมานะคะ เดี๋ยวสูตรใส่อะไรยังไงบ้าง เดี๋ยว หลินจะบอกโดยละเอียดเลยนะคะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมหลังจากที่เราต้มเส้นแล้วก็น้ำซุปอะไรเรียบร้อยก็คือนี่เลยค่ะ หลินจะทำต้มยำไข่ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำไก่ฉีกไข่ต้มนะคะ ก็คือนี่ไข่ต้มนะคะ ไข่ต้มอันนี้คือต้มไว้ 7 นาทีนะคะ วิธีต้มก็คือเพื่อนๆจะต้องทำให้น้ำเดือดแบบเดือดสุดนะคะ ได้ยินเสียงหมาของหลินไหม <laughs> ไว้มานั่งแหกอะไรตรงนี้ลูก ก็คือ เราจะต้มไว้ 7 นาทีนะคะสำหรับใครที่ชอบยางมะตูมกว่านี้ก็เอาไว้สักประมาณ 6 นาทีนะคะ ก็คือต้มน้ำให้เดือดเดือดที่สุดแล้วก็เอาไข่วางลงไปนะคะ ถ้าเกิดกลัวว่าไข่จะแตกเราจะร้อนเราก็ค่อยเอาตะบวยอะค่ะ ตักไข่ลงไปในน้ำร้อนแล้วทิ้งไว้ 7 นาทีก็จะออกมาเป็นไข่เหมือนหลิน พอ 7 นาทีปุ๊บแล้วก็ไข่ขึ้นมาน็อกบนน้ำเย็นได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือกระเทียมเจียวนะคะ กระเทียมเจียวนี่หลินก็เจียวเองนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากในการเจียวกระเทียมนะคะ อันนี้ก็คือตั้งโอนะคะ ผักทุกอย่างที่เราจะบูรณาการขึ้นมาก็ขอให้เป็นผักที่เรากินนะคะ เราจะได้ฟินกับการกินก๋วยเตี๋ยวในครั้งนี้ อันนี้คือตั้งโอ อันนี้อะไรนะเขาเรียกอะไรตั้งฉ่ายเหรอที่มันเป็นเหมือนดองๆที่ใส่กับก๋วยเตี๋ยว อันนี้แม่ซื้อมาไว้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือหลินชอบกินมากเลยก็คือถั่วนะคะ เราจะหั่นแบบไหนก็ได้ตามอำเภอใจเราได้เลยค่ะ แล้วก็ส่วนอันนี้ก็จะเป็นถั่วป่นนะคะ แม่ก็คือ ไปซื้อถั่วมาให้หลินจากเซเว่นแล้วหลินก็จัดการตำนะคะ ขณะที่หลินตำหลินรู้สึกว่าเฮ้ยมันกลิ่นหอมมันยังไม่เพียงพอหลินก็เลยเอาลงไปคั่วอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือไก่ฉีกที่หลินต้มเข้าไปกับน้ำซุปเมื่อกี้ค่ะ อันนี้ก็คือหลินเอาขึ้นมาพักแล้วก็มาฉีกไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วเนาะ เราก็จะมาจัดการเลยนะคะ หลังจากที่เราทำการเรียนรู้ เครื่องปรุงต่างๆแล้วนะคะ เราก็จะจัดการทำทุกอย่างผสมเข้าไปในถ้วยก๋วยเตี๋ยวของหลินค่ะ คือเราจะใส่อะไรลงไปก่อนก็ได้นะคะ เราไม่มีการแบบฟิกอยู่แล้ว ใส่ลงไปเลยตามใจชอบค่ะ ใส่อะไรก่อนก็ได้นะคะสำหรับหลินจะใส่อันน้ำอันนี้ลงไปก่อนนะคะ ขอใส่สักสอง คืออันนี้รสชาติแบบไม่ต้องปรุงเราก็ได้นะ จริงๆ ตั้งโอนิดหน่อยค่ะ ไม่ได้เป็นคนชอบกินขนาดนั้น ก็คืออันนี้ตั้งฉ่ายนะคะ ก็ไม่ได้ชอบหรอก แต่ก็พอใส่แล้วมันก็รู้สึกว่ามันอร่อยขึ้นนะคะ ลืมช้อน หลังจากนั้นเราก็จะใส่ กระเทียมเจียวลงไปนะคะ เนี่ยหอมสุดยอดเลย หลังจากที่ใส่กระเทียมเจียวเรียบร้อยแล้วนั้นหลิงก็จะใส่ ถั่ว จริงๆแบบหั่นให้บางๆกว่านี้ก็ได้นะ แต่ว่าหลิงชอบกินหลิงก็จะหนาแค่ไหนก็ได้ บอกแล้วไงว่าก๋วยเตี๋ยวถ้วยนี้ตามใจฉัน ไก่ฉีกนะคะเพื่อนๆ ใส่เข้าไปเลย อกไก่แน่นๆค่ะ อ๋อ หลินมีหนังไก่ด้วยแหละ เมื่อเช้าหลินทอดหนังไก่ไว้ อย่างนี้นะคะ หนังไก่ทอดนะคะ หนังไก่ชุบแป้งทอด โอ้โห ก๋วยเตี๋ยวถ้วยนี้น่ากินมากเลย บูรณาการทุกอย่างลงไป ตามใจชอบ นะคะ หลังจากนั้นก็ ใส่ไข่ลงไปนะคะ จริงๆไข่ต้มก็คือมีหลายฟองมาก <laughs> ถ้ากลัวว่ามันจะแซ่บไม่สะใจก็ ราดน้ำอันนี้ลงไปได้อีกนะคะ มาชิมน้ำมันนิดนึงนะคะ อุ้ย ตักออกไปก่อนได้ไหมเนี่ย ยัง <laughs> พังแล้วค่ะสำหรับไข่ของดิฉันนะคะ ฉันขออนุญาตตักไข่ออกไปก่อนนะคะ แล้วก็คือแบบเป็นคนที่แบบ ทานรสจัดมากนะคะ การที่กินรสจัดๆแบบหลิงนี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่หลิงก็เน้นความฟินไง อันนี้ก็คือ ขอชิมรสชาตินิดนึงนะคะ เราจะได้รู้ว่า เราจะได้ปรุงอะไรเพิ่มบ้างนะคะ อร่อยอ่ะ นี่ทำเองชมตัวเองเลยนะจริงๆ อร่อยมากเลยอ่ะ แต่ว่า ด้วยสไตล์ของหลินนะคะ หลินก็ปรุงเพิ่มอยู่ดีแหละ มันต้องได้มากกว่านี้ นะคะ ดูใส่พริกลงไป แล้วก็ถั่วป่นนะคะ เบื่อลูกชายมากเลยแบบมาแฮกๆใกล้ๆคลิปวิดีโอของมามิ ชอบอะ น้ำส้มได้อีกนะคะ ใส่น้ำตาลแล้วก็ น้ำปลานิดหน่อยนะคะเพราะว่า นิดหน่อยไหมเนี่ย นิดหน่อยค่ะ น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ นิดหน่อยไหมเนี่ย <laughs> นิดหน่อยค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปเพียงนิดหน่อยแล้วก็เล็กน้อยเท่านั้นนะคะตั้งโอล่วงค่ะเก็บใส่ถ้วยไปเลย จริงๆถ้าไม่แบบติดว่าถ่ายคลิปเนี่ยกินไปปรุงไป เป็นไงหน้าตาเขาน่ากินมากอะรอน เดี๋ยวจะชิมให้ฟังนะคะไม่ชิมให้ดูนะคะจะชิมให้ฟังค่ะ อร่อยมากอร่อยมากจริงๆ ฝั่งนู้นเค็มฝั่งนี้หวานฝั่งนี้เปรี้ยวนะคะ เนื่องจากเรายังคนไม่เข้าที่ โอเค เดี๋ยววันนี้หลินจะขออนุญาตไป รับทานก่อนนะคะ อร่อยมากอะ อร่อยมากจริงๆมากมาก หลังจากที่เรากินอิ่มแล้วนั้นนะคะหลินก็จะมาแชร์การทำ น้ำก๋วยเตี๋ยวต้มยำเหรอน้ำอะไรอะมันเรียกว่าน้ำนั่นแหละน้ำที่จะใส่ไปในก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรที่หลินคิดเองนะคะว่าหลินใส่อะไรลงไปบ้างนะเพื่อนๆตั้งใจฟังให้ดีนะคะ <laughs> บอกเลยว่าสูตรนี้ไม่ต้องมาฟิกแบบตายตัวแบบต้องใส่ตามหลินเป๊ะๆนะคะเพราะว่าขนาดปริมาณถ้วยอาหารของเพื่อนๆอาจจะเล็กหรือใหญ่กว่าหลินนะคะขนาดครอบครัวของเราอาจจะใหญ่โตกว่ากันไม่เท่ากันคนกินเยอะกว่าก็จะต้องเพิ่มปริมาณลงไปที่สำคัญเราก็ต้องชิมด้วยริมฝีปากของเรานะคะเอาลิ้นเราเข้าไปแตะเองว่ารสชาตินี้เอ้ยเราโอเคหรือเปล่าถ้าเราโอเคโอเคผ่านค่ะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราไม่มั่นใจในการชิมนะคะเราก็ไปเรียกคนที่บ้านมาชิมให้หมดเลยเหมือนหลิน คือหลินก็เรียกแม่แม่ช่วยหลินชิมหน่อยคือแม่สามีก็พอชิมไปคำแรก แม่ทำหน้าอึ้งไอเราก็ตกใจไม่ใช่แม่ช็อกในรสชาติอันอร่อย <laughs> นะคะหลินไม่ได้เวอร์เกินไปนะคะก็คือแม่บอกว่าอร่อยมากปกติแกไม่ค่อยชม ถ้าอร่อยก็คือจะชม อันนี้นะคะก็คือหลินคิดว่ามันจะต้องมีความหอมมีความเปรี้ยวมีความหวานมีความครบรสอยู่ในนี้หลินก็จะใส่มะนาวลงไปในเนี้ย2 ลูกครึ่งนะคะมะนาวลูกประมาณนี้นะคะใส่ลงไป2 ลูกครึ่งแล้วก็ตักน้ำซุป หลินไม่ใส่น้ำต้มสุกนะคะน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวที่เราปรุงไว้ด้วยฟ้าไทยแล้วก็ผงชูรส <laughs> นั่นแหละเอามาใส่ประมาณตะบวยครึ่งนะคะหลังจากนั้นหลินก็เอาพริก ลงไปผัดกับน้ำมันพริกป่นเรานี่แหละค่ะ ลงไปผัดกับน้ำมันให้คนในบ้านได้รู้สึกฉุนกันทั้งบ้าน อันนั้นแหละมันจะรู้สึกว่ามันหอมมาก ไม่ว่าจะเป็น หมาก็คือหอบขึ้นเลย ส่วนแม่ก็คือจามไอน้ำมูกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้มันต้องหอมขนาดนี้หอมเบอร์นี้เลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ถั่วป่นที่เราตำไว้นะคะ เอามาใส่ แล้วก็กระเทียมเจียว บวกกับน้ำมันกระเทียมเจียวเอามาใส่ แล้วก็น้ำปลานะคะ ผงชูรสนิดหน่อยนะคะ น้ำตาลปี๊บหลินใส่ไป2ช้อนโต๊ะ เยอะไปปะเอ้ยบ้านนี้เป็นคนกินหวานแต่หลินคิดว่าแบบมันต้องออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะคืออันนี้คือสิ่งที่หลินใส่ลงไปผงชูรส1ช้อนชา แล้วก็น้ำปลาประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าเกิดแล้วหลินก็ไม่รู้ว่าหลินจำไม่ได้ว่าหลินใส่นอกเหนืออันนี้ไปอีกหรือเปล่าเพราะหลินก็ชิมๆมันอร่อยแล้วแต่หลินก็ชอบถ้ามันยังได้รสชาติที่ยังไม่ติดลิ้นไม่พอใจนะคะ สัมผัสนี้ยังไม่พอใจเพื่อนๆก็สามารถเติมลงไปอีกการทำอาหารหลินบอกแล้วว่า เราเนี่ยสามารถพลิกแพลงเพิ่มไอเดียลงไปในนี้ได้ การทำอาหารก็เหมือนงานศิลปะอย่างหนึ่งนะคะ มันไม่มีสูตรตายตัวอยู่ที่ว่าเราชอบรสชาติอะไรยังไงเราก็ปรุงลงไปในนี้นะคะ มันก็จะออกมาเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรของเราเองเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะหลินก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์อะไรจากคลิปของหลินนะคะ เพราะอันนี้คือหลินตั้งใจมาแชร์จริงๆจริงๆหลินไม่ตั้งใจจะทำคลิปเลยนะหลินตั้งใจจะทำกิน แต่พอรู้สึกว่าเฮ้ยมันอร่อยอ่ะเราเอามาแชร์ดีกว่า ก็จะพยายามหาอะไรที่มันมีสาระ <laughs> ที่มันมีประโยชน์กับเพื่อนๆ อาจจะเป็นคนไม่ค่อยมีสาระ อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ช่วยเข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่วยกดติดตามนะคะ กดเข้ามาดูช่องหลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย